อันนี้กระเป๋าเป้อ๋อ เป็นงานแฮนด์เมดนะ สวย <laughs> นางแบบไม่สวย แต่ว่ากระเป๋าสวยนะคะ สายยืดได้หดได้ สายยืดได้ หดได้อ๋อ tus xaiv na. Paj ntaub, paj ntaub tes xwb na, tus no na. Paj ntaub xaws xuas tes, paj ntaub, paj ntaub xuas tes ua na, cov no tsis yog xuas tshuab ua na, cov no xuas paj ntaub tes tag tag li na no. อันนี้ใช้มือทำจริงๆ เลยนะ โอเค ใบนี้ 800 บาท ดูกระเป๋า จะเอาแบบสีสันแสบๆ ตาหน่อยก็ได้นะ อันนี้ lub no muaj xib สองข้าง อันนี้งานมือทั้งนั้นเลยนะ มีสองข้าง มีอันนี้ให้ห้อยเป็นกระเป๋าห้อยตรงนี้ด้วย หรือไม่ก็จะถือแบบนี้ก็ได้ ก็มีนะ Tus no xuas tes xaws xwb os na. ข้างในก็มีให้ใส่ตังค์ด้วย จะเอาลายนี้ก็มีนะ เอาแบบนี้ก็ได้ Lais paj ntaub taab tag. Nkauj kawg, cov no yog ntaub ผ้ากันชงนะเนี่ย ที่นี่ผ้ากันชงนะ มีอย่างนี้ให้ห้อยด้วย Nkauj tshaj. เอาแบบนี้ไหม นี่ก็มีสีแดงสด นี่สีแดงสวย มีใบเดียวนะ ชิ้นละใบ นี่เอาสีชมพู สวยสด นี่ชมพูนี่ ตัวนี้ก็ได้ สนใจตัวไหนติดต่อมาได้เลย นี่สีม่วง ว้าว สวยอ่ะ สีม่วงเนี่ย ว้าว เอาแบบนี้ก็ได้นะ ใหญ่หน่อยนึง สีเขียวสด จะเป็นแบบนี้ก็ได้ ถ้าไม่ชอบสีสด muaj lub กระเป๋าเป้ สี nuav, กระเป๋าเป้ สวยมาก สายก็ขยับได้นะ สายขยับได้ ขยับได้ เอาสั้นเอายาว หรือจะเอาแบบนี้ก็มีนะ แบบทรงสี่เหลี่ยม แบบทรงสี่เหลี่ยม เอาสีแดงสด นี่เป็นข้างในเป็นอย่างนี้ Li no. แบบนี้ รูดได้ มัดไว้อย่างนี้ ได้หมด มีสีแดงกับสีฟ้า นี่ Lub no yog 350, 350 tuaj tus nqi. อย่างนี้ก็ได้ น่ารัก นี่ มีชิ้นอย่างละชิ้น อย่างละชิ้น อันนี้ก็สวยนะ ชิ้นเล็ก อันนี้ก็ได้ สีเรียบๆ ไม่ฉูดฉาด นะ สวย สวยไหม Lub no สีม่วง zoo nkauj na, ฝั่งนี้สีฟ้าแซม
ไม่ค้า
ไม่ค้าหรอ